สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดต้องบอกเลยว่าถึงจะมาช้าแต่รวบรวมทุกอย่างมาให้เพื่อนๆแล้วในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องลิซ่านั้น มีแต่ความหวีดกรีดบ้านแตกกันแล้วทีเดียวในตอนนี้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นหลายๆโมเมนต์ที่น้องลิซ่าของเราอยู่บนเรือยอชต์สุดหรูหราที่โมนาโกในตอนนี้นะปัจจุบันเลยนั่นเองนะจ๊ะ Oh my god จะต้องบอกว่าแต่ละโมเมนต์ถ้าเพื่อนๆได้รู้จะต้องอีกกรีดแล้วก็เก็บอาการไม่ไหวแบบแอดอย่างแน่นอนเลยจ้า ซึ่งในคลิปนี้นั้นน้องลิซ่าของเราไปเจอหลายผู้คนหลายบุคคลสำคัญคนดังไปบนเรือมากๆเลยทุกคนนะอ่ะพูดลิ้นพันไปอีกนะไม่เป็นไรนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากตอนนี้ก่อนกับตอนกลางวันตอนเย็นของน้องลิซ่ากันก่อนนะจ๊ะที่คุณแม็กซ์ของเรานั้นก็ยังมาเจอน้องลิซ่าได้อีกที่โมนาโกแกรนด์พริกซ์สองพันยี่สิบสี่นะจ๊ะหรืองาน เอฟ วัน ที่อยู่บนเรือแบบคล้ายๆอารมณ์แบบฉลองฉลองอะไรกันก็ว่าไปพอเจอกันปุ๊บคุณแม็กซ์ก็ยิ้มอีกรอบหนึ่งคือทำลายกำแพงสองสามรอบแล้วนะน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะพี่แม็กซ์ของเราก็คือแบบ ยิ้มกรุ้มกริ่มไปอีกรอบหนึ่งเลยนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> แอดเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แม็กซ์เขาก็น่ารักของเขานะปกติเป็นเสือยิ้มยากเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปแต่ก็ทำทุกอย่างแล้วอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่หายากมากๆโอ้โหแชมป์โลกคนนี้นี่ถ้าทางจะปลื้มปริ่มน้องลิซ่าของเราเป็น ladies อีกคนหนึ่งที่เข้าด้อมเรียบร้อยแล้วตั้งนานแล้วด้วยนะพอมาเจอตัวจริงมีโอกาสก็ต้องรีบถ่ายรูปกันบ่อยๆสักนิดหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะอ่ะตรงนี้หวีดกันพอแล้วใช่ไหมเรามาดูอีกโมเมนต์ที่หวีดมากกว่าอีก สองสาม เท่านะจ๊ะพอน้องลิซ่าของเรามาร่วมงานปาร์ตี้ TAG Heuer ที่โมนาโกพร้อมกับคุณเฟเดริกและก็น้องอลิสในโอกาสที่ TAG Heuer เป็นผู้สนับสนุนหลักของ เอฟ วัน Monaco Grand Prix สองพันยี่สิบสี่ บนเรือยอชต์สุดหรูนั่นเองจ้า โดยในงานนี้เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรมากนะจ๊ะ เป็นการเปิดตัวนาฬิกาคอลเลกชันใหม่ New TAG Heuer Monaco นั่นเองจ้า แอดก็จะ run วิดีโอเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยนะจ๊ะว่าเดินเรือยอชต์เนี่ยมีดาราเซเลบริตี้โด่งดังมากแค่ไหนนะจ๊ะ แต่คนที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงมากๆก็คือคุณเจบาวินกับน้องลิซ่าที่ถ่ายรูปกันอย่างสนิทมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณเจบาวินเขาก็มาร้องเพลงบนเรือกันแล้วนะ ชุดที่น้องลิซ่าใส่ก็น่าสนใจไม่น้อย เพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ชื่อว่าพิพัชยา แล้วคือผลิตภัณฑ์ต่างๆของแบรนด์นี้นะจ๊ะ ทั้งกระเป๋าเครื่องประดับและเป็นการนำขยะพลาสติกจากแหล่งต่างๆเนี่ยมา upcycle ใหม่ตามคอนเซปต์ Infinitude หรือที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะจ๊ะ ก็คือรสมากจริงๆเต้าลิสของเรานะจ๊ะ คืออัพรูปชัดๆด่วนๆเลยนะจ๊ะ รอดูอยู่เร็วๆนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจังหวะไหนก็ไม่หวีดเท่าจังหวะที่น้องลิซ่านั้นกำลังเดินไปเรื่อยๆ แล้วใส่ชุดแซ่บตัวนี้ไปเจอของพี่เฟเดริกของเรานั่นเองนะจ๊ะ คือแอดก็เก็บอาการไม่อยู่แล้วหนึ่งเป็นจังหวะที่แบบเดินไปเดินมาตอนแรกก็แบบงงๆอยู่เอ๊ะอยู่ไหนนะ พอเจอกันเท่านั้นแหละพี่เฟเดริกของเรานั้นยิ้มปากฉีกเลย ยิ้มแบบยิ้มกรุ้มกริ่มมากมายว่าอุ้ยมาแล้วเหรอลิซ่าอะไรอย่างงี้นะจ๊ะก็แบบไปร่วมเปิดตัวที่อเมริกาแล้วจะมาเปิดตัวที่โมนาโกไม่ได้ได้ยังไงก่อนใช่ไหมล่ะก็ต้องได้สิจ๊ะเออก็ถือว่าน้องลิซ่าของเราบินไปบินมาเร็วเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าตอนแรกๆก็เอ้ยอยู่นู่นอยู่นี่อยู่ก็อยู่เกาหลีเดี๋ยวก็อยู่ไทยเดี๋ยวก็เอาสักพักนึงเอาไปโมนาโกแล้วนะคือแบบว่าเป็นนินจาไปอีกนะจ๊ะต้องเรียกว่าเดินทางไวไวใจหนูนั่นเองนะทุกคนนะแต่สิ่งที่ต้องขอชื่นชมแถมท้ายไปอีกสักครั้งหนึ่งก็คือช่วงหลังๆจะสังเกตว่าถ้าน้องลิซ่ามีโอกาสออกงานหรือมีโอกาสไปปรากฏตัวที่ไหนก็ตามในชุดในกระเป๋าในรองเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งในร่างกายจะต้องมีแบรนด์ไทยสักชิ้นหนึ่งหรือมากกว่าสองชิ้นนั่นเองนะจ๊ะ มาปรากฏกายให้เราได้โซเอาได้แบบเห็นกันทั่วโลกและนั่นละจ้าก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องบอกว่าน้องลิซ่าพอออกจากเกาหลีปุ๊บก็โปรโมทแบรนด์ไทยแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องเกรงใจใครอีกแล้วทั้งนั้นแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่แอดคิดว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็น่าจะแบบไม่ได้เซ็นสัญญากับแบรนด์อื่นๆก็เพราะว่าอย่างนี้นั่นแหละจ้ะจะออกแบรนด์ตัวเองด้วยแล้วก็จะเอาแบรนด์ไทยเนี่ยมาใส่ได้ทุกเวลาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้าแล้วก็ก่อนจากกันไปขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะขอแซวอะไร TikToker จริงๆแอดก็รู้มาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่รอบนี้เนี่ยคุณแม็กซ์ก็มาถ่ายรูปอีกรอบนึงรู้สึกว่าน้องลอซอของเราเนี่ยจะโชคดีจริงๆนะจ๊ะ <laughs> ว่าไหมล่ะ TikToker คนนั้นตกลงเรียกชื่อน้องลิซ่าถูกแล้วยังเลยคือจะเรียกแบบไหนก็สองพยางค์แล้วคนทั่วโลกเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นจ้ะเขารู้ว่าเธอต้องการอะไรนะจ๊ะแอนเต้ <laughs> แต่แอดไม่ขอเอาหน้ามาโชว์นะไม่อยากให้ที่เลยอะประมาณนี้เพราะว่าจริงๆตอนแรกๆก็รู้แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่รอบนี้เห็นเขามาแซวกันเยอะก็เลยแบบ คันปากนิดนึงก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าคนที่เรียกน้องลิซ่าของเราเป็นน้องลอซอคือใครนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแอดอปชนเนี่ยก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้าจุ๊บอุ้ยฟิน